เริ่มต้นข่าวใหญ่เหมือนกันนะครับ สรุปว่าศพของเด็กหญิงที่เป็นลอยที่คลองสำโรงสมุทรปราการนั้น ยืนยันแล้วนะครับว่าคือน้องรุ้งวัย สิบ ขวบจริงๆนะครับ ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดก็คือทางคุณย่าของน้องรุ้ง จะเดินทางมารับศพที่โรงพยาบาลนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจในวันนี้ นี่นะครับคือการเกิดคดีนี้เนี่ยเกิดจากการพบศพของเด็กหญิงนะครับที่ถูกฆ่าแล้วก็ห่อด้วยผ้านวม มัดเชือกไนล่อน โยงใส่กระสอบปุ๋ย แล้วก็มีคอนกรีตถ่วงน้ำที่คลองสำโรงจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็พบศพวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานี้ ทราบชื่อครับต่อมาคือเด็กหญิงพรทิพย์กุลนานันท์หรือว่าน้องรุ้งวัยเพียงแค่ สิบ ขวบเท่านั้นครับ จนเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวนายวจรันทัศวรรค์วัย สามสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงนะครับ ผู้ต้องหาพร้อมกับนางสาวสุภาพรนนทราวัย สามสิบเอ็ด ปี แม่แท้ๆของน้องรุ้ง ก่อนที่จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานนี้ครับ แล้วก็นำไปฝากขังตามกฎหมายกันต่อไป ทางพลตำรวจโทชาญเทพเสสเวชครับ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง เปิดเผยถึงคำสารภาพของนางสาวสุภาพรนนทราแม่แท้ๆของน้องรุ้งนะครับว่า เดิมทีน้องรุ้งอยู่กับปู่และก็ย่าที่จังหวัดพิษณุโลกครับ ต่อมาพ่อแท้ๆของน้องรุ้งเสียชีวิตลง ย่าก็เลยไม่เลี้ยง พอปิดเทอมครับทางแม่เอาไปอยู่ด้วยนะครับ ตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา อยู่มาเริ่มมีปัญหา แม่บอกว่าเริ่มมีการลงมือตีแล้วก็เตะน้อง เพราะอ้างนะครับบอกว่าน้องรุ้งนั้นดื้อแล้วก็ชอบโกหก มีการใช้ไม้ครับ ซึ่งเป็นไม้ไผ่ขนาดใหญ่กว่านิ้วโป้งนะครับคุณผู้ชม ตีมาเกือบเดือนครับ ค่อนข้างจะตีทุกวัน คือกลับมาปุ๊บก็ตี เขาบอกว่าเดือนหนึ่งเนี่ยตีประมาณ สิบ ครั้งเลย แล้วครั้งล่าสุดที่ลงมือตีน้องเนี่ยคือวันที่ เจ็ด มิถุนายน จากนั้นครับก็ให้น้องอยู่ที่บ้าน น้องอาการเขาบอกว่าป่วยซมเลยนะ คือรับประทานกินอะไรไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ คือถึงขั้นว่าบ่นปวดศีรษะ
ครับ
ปวดมากนะคะ แล้วก็ไม่มีการพาไปหาหมอด้วย
อืมมีรายงานข่าวว่าถึงขั้นว่าจับศีรษะของน้องโขกกับผนังห้องน้ำเลยทีเดียว จนน้องเนี่ยป่วยหนักนะฮะ ผ่านมาจากวันที่เจ็ดเนี่ยสองวันคือวันที่เก้าก็พบว่าน้องเสียชีวิต คุณแม่แท้ๆของน้องเนี่ยครับตัดสินใจนำศพของลูกสาวไปถ่วงน้ำอำพรางคดีครับ แล้วก็ใช้ให้พ่อเลี้ยงเนี่ยช่วยการเอาผ้านวมห่อศพ ก่อนจะแบกศพนะครับไปที่บริเวณคลองท่าเรือเก่า แล้วก็นำกระสอบข้าวมาใส่ เอาปูนมาใส่ภายในถุงหวังจะถ่วงน้ำอำพรางคดี จากนั้นครับก็เก็บข้าวเก็บของกันหนีไปโดยนำลูกสาววัยสามขวบไปฝากกับญาติของพ่อเลี้ยงไว้ ทีนี้ครับที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปหานางประมูลกุลนายายกุลนาในนะครับซึ่งเป็นย่าของน้องรุ้ง ก็เปิดเผยครับคุณย่าบอกว่ารู้สึกเสียใจมากเมื่อทราบข่าวว่าน้องรุ้งเสียชีวิตแล้ว ด้วยฝีมือของแม่แท้ๆแล้วก็พ่อเลี้ยง น้องรุ้งเนี่ยเป็นลูกสาวของลูกชายของตนนะครับก็คือนายไพโรจน์กุลานันท์ซึ่งเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้เมื่อประมาณสองปีที่แล้ว โดยนายไพโรจน์กับแม่ของน้องรุ้งแยกทางกันตั้งแต่สมัยที่น้องรุ้งอายุเพียงแค่สามขวบเท่านั้น จากนั้นครับตนแล้วก็ปู่ พร้อมกับลูกชายเนี่ยก็เป็นคนเลี้ยงน้องรุ้งเรื่อยมาที่บ้านคลองตาลัดตำบลวังโพรงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก
แล้วก็เติมน้ำมันให้น้องเพราะน้องไม่มีเงิน แล้วตอนนี้ก็ยืมเงิน น้องอีกคนนึง
จนกระทั่งน้องรุ้งเนี่ยเรียนถึงชั้นป
ยืมเงินให้เขาเอา
สี่
เติมน้ำมันรถคันนั้นมานี่
ญาติฝั่งของคุณตาคุณยายเนี่ยได้ติดต่อขอนำไปเลี้ยงต่อที่จังหวัดร้อยเอ็ด
คันนี้มันน้ำ
ระยะแรกๆเนี่ยครับก็บอกว่ายังสามารถติดต่อกันได้ แต่สักพักหลังเนี่ยขาดการติดต่อไปนานเลย กระทั่งช่วงตีห้าของวันนี้เลยครับ ลูกสาวของตนก็มาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ก็คือคุณอาของน้องรุ้งนะครับ มีการโทรศัพท์มาบอกว่าน้องรุ้งเสียชีวิตแล้ว คุณย่าเนี่ยเขาบอกว่าเสียใจมากถึงขั้นเป็นลมไปหลายรอบเลยนะครับ คาดว่าวันนี้คุณย่าจะเดินทางมาที่สมุทรปราการ เพราะลูกสาวบอกว่าต้องเดินไปเซ็นเอกสารต่างๆ เพื่อนำศพของน้องรุ้งออกจากโรงพยาบาลมาทำพิธีต่อ ซึ่งวันนี้ครับช่วง สิบ โมงย่าของน้องรุ้งก็จะเดินทางมารับศพของน้องรุ้งที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจครับ ไปฟังเสียงของคุณย่าน้องรุ้งนะครับ
หมดแล้ว
ทางยายเขาไม่ให้เอาเลยยายย่าจะว่ายังไงบ้าง
ไม่เป็นแล้วพอพูดกันมาแล้ว
อ๋อคุยกันแล้ว
จ้ะเพราะว่าทางงูนเขาไม่ไร น้าสาวเขาเขาบอกไม่ต้องไปยุ่งเลยให้เอาทางนี้เอามาทำ
อืม
ก็คือพูดอยู่อย่างเดียว
ครับ
ถ้าเขาไม่ให้เอามา ย่าจะใจดำหรือไม่ใจดำก็ช่างใช่ไหม
ครับ
ย่าจะพูดว่าย่าจะไม่ไปยุ่งเลยแล้วย่าจะไม่ไปเดินเรื่องให้
อืม
ใช่ไหมล่ะจะว่าใจดำไม่ใจดำนะแต่คือว่าอย่ามาทำอย่างนี้เพราะย่าของย่าเลี้ยงแค่เอาไปไม่กี่วันจะว่าไม่กี่วันก็ได้แค่ปีเดียวใช่ไหมล่ะ
ครับผม
แล้วไปทำอย่างเงี้ยถ้าอยู่ตรงเนี้ย ย่าก็เครียดว่าเออคิดพอรู้ว่าหลานตายโอ้ยทำไงว่าจะช็อกว่า มันเรียกหาหลานตรงเนี้ยลูกชายนะหลานชายนอนตรงเนี้ย
ครับ
บอกน้องเสียแล้วลูก ย่าจะช็อกนะย่าเหนื่อยมากเลยก็ว่างี้เนาะย่าหันใจไม่ทั่วท้องละ บอกเออไม่ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเขาว่าเออแม่มันฆ่าเออ ลูกสาวเขาก็โทรมาบอกแม่ทำใจให้ดีนะ แม่แม่แม่อย่าไปเครียดเออแม่เครียดแม่ส่งหลานให้ไปอยู่กับเขา หลานแม่ถึงตายแม่จะไปคิดอย่างนั้นทีนี้เราเรามาปรงว่าเออ นั่นมันแม่ของเขาที่ให้ไปใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วก็ว่าเออเป็นแม่ของเขาทำไมถึงว่า ให้ไปแล้วแต่ไม่คิดเราไม่คิดว่าเออถ้าเป็นคนอื่นเราก็ยังว่าเออหรือว่าหลานไปโดนรถชนเราก็ยังไม่นั่นใช่ไหมนี่แม่ของตัวเองฆ่าลูกเจ้าของเองมันดังยิ่งกว่าอีเปรี้ยวอีก
อืมครับ
ดังยิ่งกว่าอีเปรี้ยวงานเนี้ย
ครับ
แล้วจะเอามันไวไหมน่ะ
อืม
อยากประหารมันทีเดียวไปเลยไม่เอาไว้ทำไมเสียใจมากถ้าว่าเจอนะถ้าอย่างวันเนี้ยถ้าอยู่ตรงนั้นจะเจอนะ
ย่าเสียใจไหม
แบบแม่อยากคิดว่าถ้าอยู่บ้านนอกนะบอกตรงๆเลยพูดตรงๆไม่เอาไว้หรอกคนอย่างเงี้ยเลี้ยงไม่ได้
ครับ
ถึงว่าถึงว่าถ้าเป็นลูกเจ้าของก็เฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้นะ หมดไม่ต้องเลย
ครับ
ไม่เอาไว้หรอกคนอย่างเงี้ย
นะครับก็เป็นเหตุสลดนะพูดถึงชีวิตของน้องรุ้งแล้วเนี่ยจริงๆน่าสงสารหลายอย่างเลยนะครับตั้งแต่เกิดมาแล้วก็ต้องเสียคุณพ่อไป
ค่ะ อืม
ไปอยู่กับคุณปู่คุณย่าแล้วก็ระหดระเหินไปอยู่กับคุณตาคุณยายจนคุณแม่
ค่ะ
แท้ๆเนี่ยขอไปอยู่ด้วย
ค่ะ
แล้วก็โดนซ้อมโดนตีตลอด
อืม
จนถึงขั้นว่าโดนตีด้วยไม้ไผ่จนไม้เนี่ยหักเลย
เมื่อกี้คุณบอกว่าไม้เท่านิ้วโป้งนะ
ใหญ่กว่านิ้วโป้งนะครับ
คือดิฉันดูแล้วแบบเฮ้ยถ้ามันเป็นไม้เนี่ยไม้ไผ่เนี่ยมันก็เส้นใหญ่เหมือนกันสำหรับเด็กอายุสิบขวบเท่านั้นนะคะ
ครับ
อ่ะแต่ว่าในส่วนของการพูดคุยเมื่อกี้นี้ก็ต้องเข้าใจว่าคุณย่าเนี่ยเขายังอยู่ในอารมณ์โมโหอยู่นะ ก็อาจจะมีคำพูดที่ค่อนข้างที่จะรุนแรง
ครับ
สักนิดนึงนะคะคำสุดท้ายเนี่ยก็คือบอกว่าเฮ้ยถ้าพูดตรงๆคนบ้านนอกเนี่ยไม่เอาไว้หรอกแบบนี้
อืม
ไม่เลี้ยงไว้นะคะ
นะครับ
แต่ว่าตรงนี้ก็ยังมีข้อมูลที่คลาดเคลื่อนกันอยู่นิดนึง
ก็
ก็คือในส่วนของผู้ต้องหาเนี่ยรับสารภาพโดยบอกว่าน้องรุ้งเนี่ยคือตอนแรกอยู่กับปู่ย่า แล้วพอพ่อเสียปู่ย่าไม่เลี้ยง ก็เลยเอาไปให้ตายายเลี้ยง
อืม
แต่ทางฝั่งคุณย่าเนี่ยเขาบอกว่าเลี้ยงอยู่ดีๆ แล้วมีอยู่ทีนึงเนี่ยก็กลายเป็นว่าตากับยายติดต่อมาจะขอรับไปเลี้ยง
ครับ ครับ
นะคะ ก็เลยให้ไปอยู่กับตายาย แล้วทางตายายก็เลี้ยงอยู่ดีๆ ปรากฏแม่บอกจะพาไปเที่ยว
อืม
ทำร้ายซะจนเสียชีวิตเลยนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในการพาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานนี้นะคะ หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องปิดหน้าปิดตาผู้ต้องหา
อืม
เราเนี่ยไม่ได้เป็นคนปิดนะในส่วนของข่าว แต่ว่าในส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาท
ครับ
ี่สามารถจะกระทำได้นะคะ ก็ต้องปิดหน้าปิดตาเขาไว้แบบนี้นะก็แต่ว่าแน่เหล่าก่อนหน้านี้คงหลายคนคงเห็นหน้าทั้งพ่อเลี้ยงแล้วก็แม่แท้ๆไปแล้วนะคะ ในส่วนที่เจ้าหน้าที่พาไปเขาก็ต้องทำตามระเบียบนะคะ
ครับ
อันนี้ตรงบริเวณคลองสำโรงที่เอาร่างของน้องไปโยนทิ้งเอาไว้
อืมระหว่างการทำแผนก็จะมีชาวบ้านแล้วก็มีญาติๆหลายคนมามาร่วมดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพกันนะฮะ
อืม ค่ะน่าเศร้านะคะ แสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องรุ้งด้วยนะคะ ทั้งปู่ทั้งย่าทั้งตาทั้งยายเลยค่ะ